สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช หลังจากการออกอากาศตอนแรกสำหรับละครพรหมลิขิต ซึ่งเป็นละครภาคต่อของละครชุดบุพเพสันนิวาสที่ได้พระเอกนางเอกสุดฮอตอย่างพี่หมื่น รับบทโดยโป๊ปธนวัน กับคุณหญิงกระเกต รับบทโดยเบลล่ารานี ซึ่งเปิดตัวมาตอนแรกพรหมลิขิต episode 1เรตติ้งพุ่งทะยานสมการรอคอย โดยคว้าเรตติ้งในกลุ่มบางกอกสูงสุดถึง 11.07 เรตติ้งในกลุ่ม หรือ 15 บวก BU ได้ไป 9.23 เรตติ้ง Nationwide พุ่งแรง 6.40 ยอดดูสดออนไลน์ทะลุ 1 ล้านคน ซึ่งถือเป็นละครที่ทุบสถิติละครของช่อง 3 ในปีนี้ และสำหรับตอนที่ 2 จะมีการเปิดตัวละครใหม่ นางเอกของเรื่องคือพุทธตาลที่รับบทโดยเบลล่ารานี เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปสามารถติดตามชมละครพรหมลิขิตทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 HD สำหรับละครพรหมลิขิตประพันธ์โดยรอมแพง เขียนบทโดยสรยา เรื่องราวของพุทธตาลตัวละครที่เป็นหลานห่างๆของสีตาง ในวัย 20 ปีที่มีอาชีพนักจัดสวน ได้เจอหีบโบราณและสมุดข่อยจากคนงานที่ขุดได้ ซึ่งเป็นมนต์กฤษณกาลีซึ่งถูกฝังเอาไว้ เมื่อเธอแตะทำให้เธอได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ